จากประเด็นคลิปนี้ที่ผมลงไปนะครับ ก็มีทุกคนเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่า
ประเด็นคือหน้ามันเหมือนกันด้วยยังไงให้เหมือนเจ้าของ
เลี้ยงกบยักษ์ อ่านเมนปุ๊บต้องกลับมาดูอีกรอบเลยได้อ่านแล้วฮามาก
เม้นนี้ เขาว่าเลี้ยงสัตว์อะไรหน้าก็จะเหมือนแบบนั้น
หน้าเหมือนกันเลยพ่อลูกของแท้ มันก็เลยทำให้สุภาพบุรุษสุดน่ารักรูปหล่อใจงามนามว่าเกมอย่างกระผมเนี่ยต้องตื่นเช้ามา น้ำก็ยังไม่ได้อาบจับเสื้อตัวเดิมมาถ่ายรูปและถ่ายคลิปซูมดูดีๆเฮ้ยกูเหมือนจริงหรือเปล่าวะเนี่ยกูเริ่มจะสงสัยแล้วนะว่ากูเหมือนมันจริงหรือเปล่าช่วยบอกกูที ก็ขอสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดีและก็สุภาพสตรีแสนสวยทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาดูฟิล์มกบหรือหนังกบนั่นเองนะครับผมตัวนี้นี่โอ้ยดึงขึ้นมาแล้วโอ้หนังลอก <laughs> นี่ก็คือหนังกำพร้ากบนะครับผมที่ทุกคนเห็นเป็นฟิล์มอยู่เนี่ยดูดิเหมือนถุงพลาสติกเลยคือหนังกำพร้าตัวนี้นะครับผมถ้าเทียบกับคนเนาะก็จะเป็นขี้ไคลนั่นเองเวลาที่กบเนี่ยมันเจริญเติบโตหรือว่ามันตัวใหญ่ขึ้นนะครับหนังเนี่ยก็จะมีการลอกนะครับผมมันจะลอกและหลุดได้ดีนะครับในตอนที่โดนน้ำนั่นเองและแน่นอนนะครับที่มีการลอกเนี่ยก็คือเจ้าโอเนี่ยโตขึ้นอีกแล้ว <laughs> มึงจะโตไปไหนเนี่ยโอเห็นเพื่อนๆชอบแซวนะครับว่าผมกับเจ้าโอเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเฮ้ยเหมือนตรงไหนวะโธ่ <laughs> งั้นเราจะรอช้าอยู่ใหญ่เดี๋ยวผมขออนุญาตพาเจ้าโอไปแช่น้ำแล้วก็ลอกคราบกันต่อก่อนนะครับผมนี่คราบโอจะหลุดแล้ว บ๊ายบาย หนูชื่อเบียดอ่างพ่อเคยเข้าใจว่าหนูเป็นผู้ชายแต่ที่ไหนได้หนูเบียดอ่างเป็นผู้หญิงเฮ้ยมันใช่เหรอวะฮะเบียดวันนี้เราก็เลยจะมามอบดอกกุหลาบให้กับน้องเบียดอ่างต้อนรับความเป็นผู้หญิงของน้องเบียดอ่างซะหน่อย ปุ้ยเข้ากันสุดโอ้ยโอ้ยมึงจะกินดอกไม้ไม่ได้นะเนี่ย <laughs> จะแดกยันดอกไม้ไม่ได้นะลูกหิวเหรออุ้ยแต่มุมนี้น่ารักเกิน ปึ๊บนี่ได้ข่าวว่าหิวกินปะกินปะโอ้ยโอ้ยกินกินกินเอาจัดไปลูกนี่แมลงสาบนะครับผมเบียดอ่างจัดไปกินไหมเอาทำไมนิ่งๆอย่านั่งอ้วนอยู่ดิจัดไปโอ้ยกินกินเฮ้ยโอ้ยแต่มันน่ารักมากเลยทุกคนดูดิเบียดอ่างเป็นผู้หญิงนะอย่าเข้าใจว่าหนูเป็นผู้ชายเด้อบาดนี้ <laughs> น่ารักดูดิ พุงใหญ่ๆขางย้วยๆอย่างนี้ นี่มันของใครกันนะเช้าๆแดดอ่อนๆอย่างนี้นะครับเราพานอนยื่นโอมาเดินเล่นและผ่อนคลายที่หน้าบ้านกันหน่อยเปิดน้ำประปาให้ไหลเย็นๆช่ำๆยื่นโอชอบมากๆเลยใช่ไหมโลกและช่วงนี้นะครับเราจำเป็นต้องให้นอนยื่นโอของเราเนี่ยลดหุ่นแล้วนะครับผมนอนอ้วนเกินไปก็ไม่ดีนะครับลดได้แล้วนะโอนะ ตัวอะไรมานอนคางย้วยอยู่ได้ นี่ก็คือนอนอูดหนุนหมอนทำคางย้วยๆสบายใจอยู่ได้ล่าสุดนอนอูดไม่มีความเป็นผู้หญิงในตัวแล้ว
ล่า คือมึงจะไม่ห่วงสวยห่วงงามเลยว่างั้น
ก็ดูดีๆดิถ้ามันห่วงมันจะทำอย่างนี้เหรอโอ้ผู้หญิงที่ไหนนอนโชว์เหนียงอย่างเงี้ยอูดมึงเป็นผู้หญิงมึงต้องทำตัวดีๆดีมาเอามาจะเอาไปซักเนี่ย โอ้โห ทำความสะอาดให้แต่ละทีนี่ลำบากจริงๆเลยความอ้วนนี่ก็ไม่เป็นรองใคร
ไม่ได้อ้วนแค่อวบระยะสุดท้าย
มันก็พอๆกันนั่นแหละไปเข้าบ้านได้แล้ว มานี่มาลูกมาเอาวัฒนยุจะไปไหนกลับมาก่อน
ไม่กลับไปก็ได้ครับพ่อ พ่อมีอะไรจะตามยุนะครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรจะถามเยอะแยะหรอกนะวัฒนยุแต่ว่าวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูอาการของวัฒนยุนะครับผลกระทบจากการป่วยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้โดยตาเปล่านั่นก็คือขานั้นลีบมากเลยทุกคนดูดิไม่รู้ลีบไปไหน <laughs> และแขนก็ยังเล็กด้วยนะตอนนี้ไม่ใช่แค่แขนขาดูพุงดิพุงเนี่ยไม่สามารถไปเทียบกับเพื่อนๆได้เลยนะครับแต่ยังไงแล้ววัฒนยุก็เก่งนะสู้มาได้ถึงขนาดนี้นะครับขอให้หายไวๆเด้อวัฒนยุเด้อ น้ำก๊อกนี้ทำไมไหลแรงจังวะเฮ้ยแต่ว่าก๊อกนั้นก็แรงเหมือนกันนะออกปิดๆเลยดูดิโอ้โห <laughs> ก๊อกน้ำจากห้าวห้าวเอ๋ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
มาดูกูทำไมนี่กูก็เขินเหมือนกันนะว่าไงนุช
วันนี้เราก็จะมาให้อาหารไอ้ห้าวด้วยการนี้ให้แมลงสาบไอ้ลูกพี่อ้าวนี่โอ้โหเกือบโดน <laughs> หลบทันโอ้ยดูมันโมโหละมันโมโหละโอ้ยห้าวใจเย็นดูพี่ใจเย็นนี่แมลงสาบไปแล้วไปแล้วไล่ไล่ไล่อุ้ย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  เอา จะได้กินปะเนี่ย เฮ้ยหยุด stop เลย <laughs> ถอยมาถอยมาเอาใหม่เอาใหม่ห้าวมานี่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 เอาใหม่อุ้ย โอ้ยทำไมห้าวไม่แม่นเลยห้าวห้าวโอ้ย <laughs> กินดีๆดิโอ้ยเอาจะได้แล้วจะได้แล้วอุ้ยกูต้องจับให้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเอาใหม่โอ้ยได้แล้วโอ้โหโคตรเก่งเลย ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของห้าวโคตรเท่เลยท่านี้ <laughs> ไปแล้วนะครับ1 จุดเอ้าเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> เอาเบียดอ่างอ๋อเบียดอ่างเก็บไปเรียบร้อย
กูทนกับมึงมานานแล้วนะ
ป้าช่วยด้วยป้าช่วยด้วย
นะครับผมโอ้ยโอ้ยห้าวห้าวอย่าเล่นนอกเกมดิโอ้ยเราไปเล่นนอกเกมไม่ได้นะไหนอ่างเจ็บหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไรนะครับผมอ๋อแค่งับงับไปเฉยใช่ป่ะ เบียดอ่างโมโหเลยนะเบียดอ่างโมโหเลยนะห้าวห้าวนี้ห้าวกำลังจะกินนะครับดูดิอุ้ยอุ้ยเอ้าเบียดอ่างเข้ามาเอ้าชนกันเบียดอ่างเบียดอ่างเบียดอ่างโอ้ยเบียดอ่างแก้แค้นเบียดอ่างแก้แค้นเอ้าเอ้าเอ้าโอ้ยมึงอย่าต่อยกันดิไอ้ห้าวเป็นแผลเลยตอนมันกัดมึงไม่ได้เป็นแผลนะเบียดอ่างมึงไปกัดเขาเป็นแผลเลยอะ มาดูผลประกอบการหรือว่าบาดแผลจากคลิปนี้กันนะครับนี่ก็คือผลงานของไอ้ห้าวนะครับผมเล่นไป1แผลนะครับผมแต่ว่ามีเลือดซิบๆนิดหน่อยนะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ใช่ปะแต่ไอ้สองตัวนี้ดูเหมือนจะคาใจกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เปล่าแค่ไอ้ห้าวมันจอก
ฮะมึงว่าใครจอกนะเอาอีกยกเป้าฮะมึงไม่จบใช่ไหมฮะจะใส่เดียวป่ะเบียดอ่างอีอ้วนอีอ้วนมึงจะใส่เดียวกับกูเอาอีกแล้วนะครับโดนไอ้ห้าว ผมล้วงมือเข้าไปดูหน้ามันดูหน้ามัน นี่นะครับผมล้วงมือเข้าไปจะจับมันนะครับมันก็เลยชิม จึ๊บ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  เทไปเลยโจ โอ้โหสีสวยมาก <laughs>
นี่ค่อยๆย่องเฮ้ยกึบกึบวิ่งมึงเสร็จกูแน่ไอ้อูดไอ้อูดดึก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 อุ้ยดูพุงมันพุงที่หนึ่งนอนอูดปับมาถึงยื่นโอพุงที่สองยื่นโอย่องเข้าไปชิดจับปั๊บเบียดอังอยู่ไหมอยู่แล้วโอ้ยดึกดึกดึกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขัดขืนเอาขัดขืนใหญ่เลยขัดขืนใหญ่เลยโอ้ พุงที่สามเบียดอ่างไหนพุงที่สี่ใครงงงงงง โอ้โห พุงที่สี่ไอ้ห้าว <laughs> พุงที่ห้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเป็นเอาตายเลยโอ้พี่เบิ้มเอ๋ยพี่เบิ้มเนี่ยน่ารักนะเนี่ยพุงที่ห้าก็คือพี่เบิ้ม เฮ้ยทุกคนดูนะไอ้ห้าว มันชงโกโก้อีกแล้วแต่ว่ารอบนี้ดูดิมันเรียบร้อยนะทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับว่าฝั่งนี้อุ้ยสะอาดเอี่ยมน้ำใสแล้วก็ดูบนถ้วยดินี่ห้าวอึเป็นที่ด้วยนะนอนๆเลยไม่ธรรมดา <laughs> เราก็จะมาทำความสะอาดนะครับนี่กลิ่นแรงมากห้าวมึงแดกอะไรเข้าไปวะเนี่ย <laughs> ทำความสะอาดบ้านให้กับนอนห้าวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาล้างเนื้อล้างตัวให้นอนห้าวด้วยเพราะว่านอนห้าวเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะช่วงเนี้ยไม่ค่อยกัดแล้วนะครับผมแต่กัดทีนี่ก็มีเลือดอยู่บ้าง <laughs> แต่ว่ายังไงแล้วห้าวนี่ก็น่ารักอยู่ดีใช่ปะห้าวฮะน่ารักไหมมึงเนี่ยนี่ล้างเนื้อล้างตัวสักหน่อยปฏิจอดูหน้ามันหน้าเบิร์ดกะโหลกมากเลย <laughs> ไอ้ห้าว อือหือโคตรเหม็นเลยทุกคนเฮ้ยปะเราไปทำความสะอาดให้โอกันอุ้ย มึงกระโดดออกมาทำไมเนี่ย เจ้าขาวกบไทยเผือก แบบนี้ต้องไล่จับสักหน่อยโอ้ยมึงก็ผิวเกินลูกพี่มานี่มามานี่มานี่โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห <laughs> ผิวจริงกบไทยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมพาน้องกบนะครับมาเล่นน้ำรวมกันทั้งหมดเลยนะพอดีว่ากล่องเลี้ยงกบเนี่ยผมทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดอยู่นะครับเพื่อนๆกบไม่มีที่อยู่ก็เลยเอามารวมกันแต่เราก็ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับกลัวว่าน้องกบเนี่ยจะแอบรับประทานกันเข้าไปโอ้ยแต่ดูดิฮอนฟอกว่ายน้ำเก่งมากอุ้ยกลุ่มนี้น่ารักไว้ทุกคนดูดิโอ้โหลิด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  ดูกลุ่มนี้ดิโอ้ยน่ารักมากเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวใหญ่กันหน่อยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นรวมทั้ง bullfrog horned frog สีขาวก็คือกบไทยเผือกของเราเนาะ มาดูตัวใหญ่ไหมนี่เจ้าโอแล้วก็เจ้าวัฒนยุนะครับอยู่เรียงกันโอ้มานี่ดิลูกพี่ไอ้โอ้โหน่ารักมากดูโอดิพึ่งขี้ไปพุงแฟบหมดเลย <laughs> แบบยื่นโอเขาเรียกว่ากบยักษ์แล้วแบบไหนล่ะครับที่เขาเรียกว่ากบอ้วนก็แบบเบียดอ่างนี่ล่ะครับโอ้โหดูดิอุ้ยอุ้ยดูมันขัดขืนตึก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 โอ้ยทุกคนดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเบียดอ่าง <laughs> ก็อ้วนจริงๆแหละนะครับดูเบียดอ่างนี่พุงนี่ออกอย่างเดียวเลยอ้วนเฮียและเตี้ยด้วยนะครับ <laughs> สโลแกนเบียดอ่างโอ้โหดูดิโอ้ยนี่เอามาเทียบกับยื่นโอนี่คือ เบียดอ่างนี่คือกบอ้วนไปเลยเจ้ายื่นโอเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ยังมีกล้ามเนื้ออยู่นะครับผมแต่พอตัดภาพไปดูที่เบียดอ่างเนี่ยเบียดอ่างมีแต่พุง
อย่างน้อยๆกล้ามแขนกล้ามขากูก็ใหญ่นะนุช
ไหนขอดูดิกล้ามขาโออะใหญ่ขนาดไหนเฮ้ยมันก็ไม่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยโอโดคีโมมึงอะไหนขอดูของเบียดอ่างหน่อยแน่ของเบียดอ่างก็เล็กเท่านี้นี่เองมันก็พอๆกันแหละนะใช่ปะ ว่าแต่ไอ้ห้าวมึงมาทำไมเนี่ย EP คนอื่นเขา นี่ตูดใครวะทำไมน่ารักจุงเฮ้ยอ๋อน้อนแคะนี่เองน่ารักจริงๆเลยนะเนี่ยและวันนี้นะครับเราจะมาให้อาหารน้อนแคะนะครับด้วยนี่นอนนกนะครับเราจะทำการแย่ปากน้อนแคะเข้าไปเพราะว่าน้อนแคะเนี่ยกินเองไม่ได้นะครับผมเราต้องทำการแย่ปากนะปากน้อนแคะนะครับผมจะเล็กกว่าปกติและลิ้นเนี่ยจะสั้นกว่าปกติไม่สามารถกินเหยื่อได้นะครับเราก็เลยต้องช่วยแบบนี้นะครับโอ้โหสงสารแคะเลยค่อยๆกินนะลูกเดี๋ยวติดคอตุย <laughs> ตุยมาเนี่ยกูเสียใจเลยนะเนี่ยกบหายากในระดับ100 ปีเลยนะ <laughs> โอ้แต่น้อนแคะก็น่ารักนะครับเพื่อนๆพอกินเสร็จนะเราก็จะมาทำความสะอาดบ้านให้กับน้อนแคะกันไปลุยกันเลยลุย อุ้ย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 น่ารักมากเลยมันเดินดูดิอุ้ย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 ไออุ้ยไอดิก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  <laughs> น้อนแคะน่ารักจุง โอ้
เฮ้
โอ้มานี่โอ้
ปล่อยนุชปล่อยมึงแกล้งกูปล่อย
นี่เอาอะไรเนี่ยมานี่มานี่งอนเหรอ
ปล่อย ไม่ปล่อยปล่อย
งอนพ่อเหรอโอ้ อุ้ยไม่ต้องงอนปอกโตดมานี่มามานี่มา
ปล่อย
เอ
ก็มึงแกล้งกูไง
อกูไม่แกล้ง
ไม่กูงอนกูงอน
ไม่แกล้งแล้ว นะไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วขอโทษ นะไม่โกรธเนาะทำไมโอ้น่ารักขนาดนี้เนี่ย
มึงอย่าแกล้งกูอีกนะ
<laughs> เชื่อได้ปะเนี่ย นี่เราก็มาดูกบบลูฟรอกนะครับอ้าวเฮ้ยลูกพี่ เอ้าไอ้ห้าว โอ้โหเอาอีกแล้วมึงเนี่ย มึงผลิตพญานาคเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยค่อยๆไหล อุ้ยไหลออกเรื่อยๆเอาปล่อยให้ไหล ไปมึงจะไหลไปไหนเนี่ยโอ้ยหยุดหยุดหยุดไหลหยุดไหลโอ้ยไอ้ห้าวกูเพิ่งเปลี่ยนน้ำไม่เห็นใจคนเปลี่ยนน้ำเลยเหนื่อยมากเลยเนี่ยจะมาถ่ายคลิปดีๆก็ไม่ได้ <laughs> ไอ้ห้าว คนเขากำลังซึ้ง มึงทำอะไรเนี่ยโอ้ยาวเป็นหางว่าวเลยเนี่ยขี้ไอ้ห้าว กัดนิ้วยังไม่พอให้เลือดยังไม่พอไอ้ห้าวมึงเนี่ย ขี้